ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจ
เจริญธรรมสำพีค่ะ
ริญสังเกีย
พบกับหนูน้ำ ชฎาพรอุดมโสภกิจกับ
น้องกีตาร์ภูวังพุทธคงคาอะไรครับ
วันนี้เราสองคนมารายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวจาก
ห้องเรียนหนึ่งภูผาฟ้าน้ำครับ
ที่ชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ห้องเรียนหนึ่ง เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ชาวชุมชนและเด็กนักเรียน โรงเรียนสัมมาสิกขาภูผาฟ้าน้ำ ได้มีการลงแขกทำนาโยน มีทั้งทำนาข้าวเหนียวดอย ข้าวเจ้าดอย บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น สนุกสนาน
ข่าวต่อไปเป็นข่าวจาก
ห้องเรียนสี่ภูผาฟ้าน้ำครับ
เมื่อวันศุกร์ที่ สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทย สาขาเชียงใหม่ ได้จัดงานครบรอบวันแก่ ยี่สิบเอ็ด ปี โดยมีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ได้โฟนอินเข้ามาให้กำลังใจ ทำให้บรรยากาศเต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติและอบอุ่นมากยิ่งขึ้น
วันนี้จึงเป็นวันครบรอบคล้ายวันแก่ ยี่สิบเอ็ด ปี
เออเรียกถูก
ของชมรเชียงใหม่ค่ะ
เออเรียกถูกคนแก่เรียกถูก
ค่ะ ค่ะสำหรับการดำเนินการกิจการทุกวันนี้นะคะ สามารถพิสูจน์พาณิชย์บุญนิยมสี่ระดับค่ะ คือ
อืม
หนึ่งขายต่ำกว่าท้องตลาดค่ะ
อืม
สองขายเท่าทุนค่ะ
อืม
สามขายต่ำกว่าทุน และระดับที่สี่แจกฟรีค่ะ
อืม
โดยเฉพาะบุญนิยมระดับที่สี่คือการแจกฟรีหรือศูนย์บาทก็ทานได้ ทางชมรมมังสวิรัติได้ทำมาแล้วประมาณเจ็ดปีค่ะ
อาตมาว่าเราตั้งเป็นชมรหรือว่าเป็นร้าน เป็นร้านขายมังสวิรัติเนี่ยได้ตั้งเป็นชมรมเป็นสมาชิกชมรม ซึ่งก็เอาพวกเราที่ในในไม่ใช่ไปเอาข้างนอกเข้ามาเป็นสมาชิกกัน เอกชนทั่วๆไป ก็เป็นหลักเป็นแกนเป็นกลุ่มของชาวโศกจริงๆที่ เป็นของชุมชนหรือว่าเป็นกลุ่ม แน่นๆในใน จนกระทั่งเดี๋ยวนี้เหลือชมรหรือว่าสมาชิกชมรอยู่ไม่กี่แห่ง เราดำเนินนโยบายที่ ควบคุมโดยคณะกรรมการภายในเรา พยายามที่จะให้มันเป็น เรื่องบุญนิยมที่สูงสุดขึ้นไปอย่างแท้จริงได้อย่างเชียงใหม่นี่ถือว่าเป็น ชมรมมังสวิรัติ ส่วนที่สำคัญมากเลยที่ได้มีการปฏิบัติมาจนกระทั่ง ตอนนี้มีครบทั้ง สี่บุญนิยม มีการบุญนิยมแจกจ่ายอย่าง ครบครันทั้งสี่ระดับ ระดับ สูงก็ราคา ทุน แต่ ก็ต่ำราคาตลาดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ก็ทำอยู่ เท่าทุนก็ทำอยู่ ต่ำกว่าทุนก็ทำอยู่ต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนกระทั่ง แจกฟรี ก็มีถึงสี่ระดับสำเร็จ แล้วสำเร็จแจกฟรีมาได้ตั้งนานถึงเท่าไหร่หกปีหรือเท่าไหร่ นะ
เจ็ดค่ะพ่อครู
แจกฟรี โอ้เจ็ดปีนี่เลขเจ็ดนี่เป็นเลขเปิดเลยนะ โดยสำเร็จเลยเลขปีเจ็ดเจ็ดเนี่ย นี่เป็นการพิสูจน์ความจริงว่ามนุษย์เราเนี่ย จิตวิญญาณของมนุษย์รับรู้ ว่าคนเสียสละคนที่ไม่เอาเปรียบเอารัดเนี่ย จะมีคนช่วยหนุนอย่างนั้นอย่างนี้ช่วยเสริม เสริมคนที่เสียสละต่อมวลชนจริงๆนะเราทำเพื่อเสียสละต่อมวลชนทั่วๆไปไม่ได้ทำเพื่อที่จะมีเชิงมีเล่ห์ในการที่จะ เป็นวิธีการที่เราจะได้กอบโกยมากรวบเอามาเป็นของเรามาก แต่แท้จริงเราเสียสละจริงๆแล้วก็หมุนเวียน เป็นเหตุเป็นปัจจัยเสริมหนุนกันไป แล้วก็สามารถที่จะ หมุนเวียนอยู่ได้โดยไม่ต้องสะสมไม่ต้องไปเอากำไรกำไรไม่ต้องไปเอาเปรียบเอารัด โดยสรุปรวมแล้วเราสามารถที่จะอยู่ในลักษณะที่ สรุปเป็นผลก็คือเป็นบุญคือไม่ได้เอาเปรียบ ไม่ได้เอา เกินทุนเราสามารถทำได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้ อาตมายิ่งมั่นใจในเรื่องของจิตวิญญาณที่ ว่าอบรมดีแล้ว ประพฤติดีแล้ว ขัดเกลาดีแล้ว ก็เป็นจิตวิญญาณที่มันลดโลภลดเห็นแก่ตัว ลดกิเลสไปอย่างแท้จริงได้ จึงเกิดพฤติกรรมของครู ปฏิบัติของเราที่ทำอยู่ปฏิบัติอยู่ประพฤติอยู่นี่เป็นอย่างที่เป็นนี่แหละนะ อาตมาก็อบอุ่นใจนะพวกเรานำไปที่เชียงใหม่นี่สามารถทำได้ดีก็พานำพากันไปเรื่อยๆให้ดียิ่งขึ้น แต่ มันจะดีขึ้นได้ก็คือแต่ละคนแต่ละคนต้องเจริญทางธรรม นะถ้าไม่เจริญทางธรรมก็จะกดข่ม กดข่มก็ทำไปฝืนไปเพื่ออวดเพื่ออ้าง มันก็กิเลสเสริมกิเลสเราก็ไม่ได้ลดแต่เพียงกดข่ม สองเราก็อยากอวดอยากอ้าง มันก็เลยอ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันไม่ได้เป็นความจริง ถ้าเราสามารถลดกิเลสได้จริง การกดข่มก็จะลดลงอีก จะไม่ต้องกดข่มทำสบายๆเอาละคิดว่าก็คงได้เสริม เสริม ธรรมะเพิ่มขึ้นอีกอีกพอสมควรแก่เวลา ก็ให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจศึกษาปฏิบัติประพฤติ ให้ก้าวหน้าในทางธรรมทั่วทั่วทุกคนเทิน
แม่ก็รู้สึกว่าเผลอแป๊บเดียวนะชมรก็ทำงานมาได้แล้วยี่สิบเอ็ดปีค่ะ ได้เห็นพ่อพ่อแม่แม่ที่บางบางครั้งเราเราไม่ได้เจอนานแล้วค่ะพอได้เจอกันก็แล้วก็ย่าทำด้วยแล้วก็เด็กๆด้วยพอได้เจอก็รู้สึกดีใจค่ะค่ะ แล้วก็ ก็ช่วยกันทำงานนะคะค่ะแล้วก็ช่วงบิณฑบาตก็รู้สึกประทับใจนะแต่ว่ามันเบียดเบียดกันใช่ไหมคะเขาก็ว่าเอาขยับขยับมาเลยนะแบ่งที่ให้กันค่ะแล้วมีอาหารก็เอาอาหารแบ่งอาหารให้กันใส่บาตรด้วยค่ะแล้วก็มองไปมุมนั้นมุมนี้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็ช่วยกันทำงานแม่เห็นแล้วก็อบอุ่นประทับใจแล้วค่ะ
ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับ เพราะว่าได้กลับมาได้กลับมาที่แบบสถานที่ที่เคยอยู่อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เห็นแต่ละคนขมักเขม้นช่วยกันทำงาน แล้วก็ เอ่อเป็น เอ่อช่วยกันทำบุญนะครับ รู้สึกว่าที่นี่ได้พอคนมาเสียสละอะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกรู้สึกดีครับ รู้สึกว่าเป็นอีกที่หนึ่งที่ทำให้เราได้มาทำบุญด้วย แล้วก็ได้มาพักผ่อนด้วยครับ
ข่าวต่อไปเป็นข่าวจาก
ชุมชนดอยรายปลายฟ้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางชุมชนดอยรายปลายฟ้า และกลุ่มญาติธรรม ได้ร่วมกันปลูกป่าไม้ยั่งยืน ที่ดอยรายสอง ซึ่งนำทีมการปลูกโดย ท่านสมณะ เลื่อนฟ้าสัจจะเปโม และได้กลุ่มญาติธรรมจากสาลีอโศกมาช่วยปลูกด้วย ต้นไม้ที่ปลูกเพื่อเป็นป่ายั่งยืนก็มี ต้นยางนา ต้นเทียม มะค่า ประดู่ ตะเคียน พยุง และสัก ซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน เป็นช่วงที่เหมาะสมในการปลูกต้นไม้
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ
ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ครับ เจริญธรรมสำนึกดีครับ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ